ลองลงมือทำให้มากกว่าเดิมมันไม่ได้ให้มันรู้ไป เรามันยอดเยี่ยมทุกคนเราผ่านความสำเร็จมานับครั้งไม่ถ้วนแต่วันนี้เราแม่งกลัวอะไร สถานการณ์รอบข้างข่าวเศรษฐกิจนู่นนี่ ปิดกั้นให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้มันต้องมีทำตัวมีปัญหาทำตัวมีเงื่อนไขอ่ะ มันต้องทำตัวมีเงื่อนไขมึงเข้าใจเปล่าแบบว่าก็ตั้งโควิดไงไหนจะเศรษฐกิจอีกไหนยาฉีดแม่งก็ไม่แบบยังไม่เสถียรมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึงเลยมันเกี่ยวกับมึงร้อยเปอร์เซ็นต์รวมมึงล้วนๆ ที่แม่หวานมาพูดตรงนี้ บอกตัวเองด้วยนะคะแม่หวานกำลังสอนตัวเองด้วยนะคะทุกครั้งที่พูดได้ทบทวนตัวเองด้วย คุณจำความสำเร็จของคุณได้ไหม คุณทุกคนตรงนี้สำเร็จมานับครั้งไม่ถ้วน ยิ่งใหญ่มาไม่รู้เท่าไหร่ ความสำเร็จของเราไม่ได้เปรียบเทียบกับใคร สำเร็จของเราอาจจะ แค่หนึ่งแสนกูก็โคตรสุดยอดแล้วหรือสิบล้านหรือร้อยล้าน มันไม่ได้วัดกันที่ตัวเลขมันวัดกันที่ว่าเราเอาจริงหรือยัง